ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้จูนก็มาอยู่ที่สนามแพทสเตเดียมอีกครั้งนะคะ กลับมาเล่นกันในบ้านนะคะ เจอกับ BEC-TERO วันนี้รถเยอะมากๆเลย ไม่รู้มาดูบอลกันเต็มไปหมดเลยค่ะ ดูสังเกตได้จากบรรยากาศรอบๆตัวในตอนนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็มีเรื่องให้แฟนบอลของเราขุ่นมัวกันอีกแล้วนะคะ เพราะว่า จากไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ผลการตัดสินบทลงโทษนะคะ ที่เกิดขึ้นจากนัดที่แล้วนะคะ ที่ท่าเรือเนี่ยไปเยือนเมืองทองนะคะ ได้ออกมาแล้วค่ะจากผลลงโทษนะคะ ก็อย่างที่เห็นกันนะคะว่าฝ่ายที่โดนมีผลกระทบกับมากที่สุดนะคะ ก็คือฝ่ายสิงห์ท่าเรือนะคะ ซึ่งมีผลกระทบมากับเรามากๆ เนื่องจากที่ว่ามันทำให้เราเนี่ยตกไปอยู่ในโซนที่ตกชั้น คือมันมีผลมากๆกับการเล่นฟุตบอลนะคะ กับเกมฟุตบอล ซึ่งทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า เราตกชั้นไปแล้วเราขึ้นมาแล้วตอนนี้เหมือนมาโดนอีก คือมันไม่ใช่ที่เป็นที่เราแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับการตัดสินแบบนี้ แล้วบทลงโทษนะคะ อย่างที่เราเห็นกันก็คือเราไปเป็นฝ่ายเยือนทีมสิงห์ท่าเรือนะคะ เป็นฝ่ายไปเยือนเขาคือคนเรามันก็น้อยกว่าอยู่แล้ว แล้วการที่เราไปอย่างเงี้ยมีเรื่องขึ้นมาทำไมผลต่อการตัดสินบทลงโทษเนี่ยมันถึงเท่ากัน ในเมื่อเขาเป็นฝ่ายเจ้าบ้านทำไมเขาถึงเป็นเจ้าบ้านที่ไม่เป็นเจ้าบ้านที่ต้อนรับเราอย่างดี อยากทราบว่ามีความยุติธรรมบ้างหรือเปล่า หรือว่า มันเกิดอะไรขึ้นเป็นการกลั่นแกล้งหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบนะคะ แต่ว่าอยากจะขอให้ ไทยลีกนะคะ TPL มีความ ยุติธรรมนิดนึงในการตัดสินนะคะ เพราะบทลงโทษเนี่ยมันแรงมากๆ มันแรงเหมือนแบบ มันไม่ใช่เรื่องที่ว่า คือมันเป็นเรื่องแฟนบอลใช่ไหมคะ มันไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับสโมสรโดยตรง ทำไมสโมสรถึงโดนตัดคะแนนมากขนาดนี้ แล้วการที่โดนตัดคะแนนอาจจะบอกว่าโดนตัดคะแนน เท่ากันนะคะ แต่ถามว่าผลกระทบเท่ากันไหมทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ เรื่องลำดับ ในตารางของ TPL ค่ะ ก็อยากจะฝากนะคะให้ TPL แล้วก็ทุกคนนะคะ กลับไปทบทวนดูนิดนึงลองไปคิดดูนะคะว่า ไอ้ผลการตัดสินอันนี้มันยุติธรรมสำหรับทุกฝ่ายแล้วจริงหรือ ค่ะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้นะคะคลายเครียดกันนิดนึง <laughs> ไปเดินดูสนามกันก่อนค่ะ เพราะวันนี้รถเยอะมากไปดูกันดีกว่าว่ามีคนเยอะแค่ไหน ค่ะก็อย่างที่เห็นกันอยู่นะคะ ตอนนี้รถกำลังทยอยกันเข้ามา เพราะว่าใกล้เวลาเตะแล้วค่ะอีกนิดเดียว แล้วก็ที่เราเห็นนะคะ ที่มันแปลกตาไปก็คือรถจอดเต็มไปหมดเลย ตรงถนนที่ออกมาด้านนอกก็ออกมาจอดกันเต็มไปหมด ค่ะตอนนี้นะคะ ก็ใกล้เวลาการแข่งขันมาเต็มที่แล้ว เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะคะ ในสนามกันดีกว่าค่ะ แล้วก็ไปชมเกมกันดีกว่าค่ะ
ที่นี่เฉยไม่เป็นเลยสะใจ อยากจะรู้ ต้องลองดู ได้รู้ว่านรกมีจริงไหม
ท่าเรือก็มีข่าวไม่ค่อยดีตั้งแต่ ก่อนเกมนี้ก็คืออาจจะโดนตัดแต้มนะครับแต่ว่าพอลงสนามก็ต้องเต็มที่เริ่มมา2นาที BEC-TERO ไปพลาดแล้วจังหวะยิงยัดโอ้โหต้องเซฟครับลูกนี้ สกิมิชครับ จังหวะเก็บตกได้ สถานการณ์ถ้าโดนตัดแต้มนี้หนีตกชั้นเลยนะครับอ้าวล้มลงไปแล้วโอ้โหมีขวา ยอดรักพยายามจะฟ้องว่าจุดโทษผู้ตัดสินถนอมบริคุตไม่ให้ดูอีกทีครับจังหวะเติมขึ้นมาแล้วนี่ครับโอ้ยสะกิดอย่างนี้มีเสียวเหมือนกัน ไม่ได้แต่ว่าฟรีคิกโอ้โหนี่5นาทีแรกของเกมนะครับเนี่ยโอกาสของสิงห์ท่าเรือเห็นจัดๆเนี่ย3ที แต่ว่าฟรีคิกของเรโดไม่ได้เมื่อสักครู่ดูเทโรบ้างโชชิโมจิโอ้โหยิงด้วยขวาหลุดกรอบออกไปครับ น่าสนใจว่าปีหน้าจะไปอยู่ที่ไหนหลังจากที่หมดสัญญาแล้วนะครับโชชิโมจิมาอีกที่โอ้โห ยิงลูกนี้เต็มข้อข้ามคานไปเยอะครับ สมชายโด อีกครั้งยิงไกลของพีรพัฒน์นชชัยยา ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูครับ กลายเป็นเทโรเลยครับเกมในช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกโอกาสเยอะมากอีกครั้งหนึ่งของโดแต่ว่าไม่เข้ากรอบครับแม่
เทโรเองก็มีความหวังอยู่ครับ1 ใน 2 1ยังคั่วได้เลยถ้าแต้มขึ้นไปนะครับ
ใช่ครับ ดูอีกทีโอกาสนี้เข้าไปในกรอบลากหลุดเข้ามาแล้วยิงโอ้โห สาเลือกยิงเน้นๆแล้วครับแต่ไม่ผ่านมือของชนินครับ เมสซี่เจ
คนเลี้ยงคนยิงก็ไม่ใช่ใครเลยครับชนาธิปสงกสิน
แข็งจริงๆครับเจ้าตัว
ครึ่งแรก 0-0 นะครับครึ่งหลังดูบ้างโอ้ยหลุดจากกับดักล้ำหน้า คิมยิงไปติดครับโอ้โห เสียดายครับดูสิ
ต้องชมทศพรนี่ออกไปบล็อกดีมากครับ
มาอีกทีจังหวะโหม่งลูกนี้ทศพรพุ่งปัดไว้ได้ยังตามเก็บโอ้โหสุดท้ายยังช่วยกันไว้ได้โอเคมันมากครับ ยิงขึ้นโชว์ครับโอกาส2ครั้งติดเทโลเปิดมาแล้วมีล้มในกรอบเขตโทษ จุดโทษครับโอ้โห นันทโชติโพนานะครับหรือไพศาลโพนานั่นเองต่อจุดโทษเลยครับ
ก็ แล้วแต่ดุลพินิจของกรรมการครับ
แล้วก็เป็นจอร์จี้เวลคัมครับที่ลุกขึ้นมายิงเองดูสีหน้าของแฟนท่าเรือเสียดายเลยครับแม่มาเสียจุดโทษง่ายๆโดนนำแต่ว่าก็ยังลุยอุ้ยทศพรปัดไม่ดียังมีแล้วยิงยัดเข้าไปเลยครับโอ้โหนี่เป็นอีกหนึ่งเซนเตอร์แบ็กที่ขึ้นมาครับ
ตัวเดชนะ
สุรเดชครับ
เล่นเซนเตอร์นะครับแต่ลูกนี้เป็นลูกเตะ set play นะครับขึ้นมาทำประตูเองเลยนะครับนั่นแหละครับ
ดูครับจังหวะปัดไม่ดีครับแล้วเป็นจังหวะสกัดมาไม่ดีเหมือนกันโอ้โหสองเคลียร์ที่ไม่ดีเอาซะเลยสำหรับ BC เทโรครับ นี่ครับเตะมาเหมือนมาเข้าทางสุรเดชพอดี 1-1 เกมกลับมาเท่ากันช่วงท้ายเทโรมาอีกแล้วแล้วเป็นโชชิโมจิโอ้โห
โอ้โห
นี่มาถูกที่ถูกเวลาตลอด
โชว์ที่มาจากนอกจอเลยนะครับหน้าจอทีวีเลยเข้ามาใส่นะครับมาไม่เห็นในจอทีวีเลยนะครับเห็นไหมครับพอบอลไปปุ๊บมาจากไหนไม่ทราบ
เห็นแบบนี้แล้วชลบุรีก็ยังเสียดายไม่หายนะครับ ไปคัดตัวที่นั่น
ออตมานนะครับที่เปิดเข้ามาโอ้โหดูครับแฟนสิงห์ท่าเรือรุ่นเยาว์เซ็งเลยครับ แล้วเทโรยังมีโอกาสอีกครับในช่วงท้ายเปิดเข้ามาจอจี้เวลคัมปิดกล่องเลยครับ 3-1
ดูเหมือนเขาจะลื่นไปแล้วนะครับแต่ก็ยังทรงตัว วอลเล่ได้ตรงนี้ครับ นี่นะครับมันลื่นไปแล้วนะครับเห็นไหมครับนะลื่นหน้าลื่นหลังเลย
ครับ
แม่
แต่ยังสามารถที่จะทำประตูได้นี่
ใช่ครับนี่ครับศูนย์หน้าชั้นดีเป็นอย่างนี้แหละครับ
3-1 ครับ ออกฝาโลงของจริงแต่ว่าสิงห์ท่าเรือก็ยังสู้นะครับเปิดมา ยิงลูกนี้แม่โดนไม่ดีเบา สารุตะ โอกาสนี้ก็น่าจะเป็นช่วงท้ายๆแล้วครับสำหรับสิงห์ท่าเรือ แล้วก็หมดเวลาครับ ที่แพทสเตเดียมสิงห์ท่าเรือแพ้คาบ้านกับ BC เทโร 1-3 น่าสนใจมากกับสิงห์ท่าเรือในช่วงโค้งสุดท้าย3นัดต่อไปนี้ครับ
ครับก็ จบการแข่งขันนะฮะเราแพ้ BC เทโรก็ 3-1 ก็ถามว่าเสียดายไหมเสียดายเพราะว่าเราก็หวังที่กับแต้มในครั้งนี้แล้วก็ กับวันนี้ที่เราเจอเหตุการณ์โดยที่ก็ถือว่าไม่คาดฝันอีกแล้ว แต่เราผมมองว่ามันยังไม่ถึงสิ้นสุด ดังนั้นเราอุทธรณ์ไปแล้วก็ลองดูก็ทำให้เต็มที่ขอความเป็นธรรมให้ดีที่สุดนะฮะสุดความสามารถในทุกๆด้าน ก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องสิงห์ท่าเรือที่ให้ความร่วมมือแล้วก็อยู่เป็นแรงใจกันไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะฮะครับก็ผมว่าแค่นี้เราก็โอเคแล้วล่ะผมเชื่อว่าเราไม่ทิ้งกัน นะฮะยังไงก็ถ้าแมตช์หน้าเนี่ยไม่ได้ไปทำการแข่งขัน ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสู้กันอยู่แล้วสุดใจอาจจะมาส่งแรงใจกันที่ไหนสักที่หนึ่งสื่อให้นักบอลเขาได้เห็นกำลังใจของพวกเราเท่านั้นแหละครับครับขอบคุณมากครับ
สร้างนรกให้ทีมเยือน
แรกก็คิดว่าน่าจะไม่แพ้แล้วครับ แต่ เราพลาดเองครับ ยังไงก็ขอโทษแฟนบอลแล้วกันครับ แล้วหวังว่าคงตามเชียร์เราเหมือนเดิมเราจะไม่ทำให้ผิดหวังครับ ขอบคุณครับ
ก็ การกลับมาครั้งนี้ก็ผมรู้สึกว่ามัน มีอะไรที่แบบพิเศษมากกว่าเพราะว่าหนึ่งเลยการตอนนี้ทีมท่าเรืออยู่ในช่วง วิกฤตนะผมว่าเพราะว่าหนึ่งเลย โดนตัดแต้มจากทีมอยู่กลางตารางเท่าไหร่แต่ว่าผมก็ยังเชื่อว่าการท่าเรือ ทั้งนักเตะแล้วก็แฟนคลับ ที่สำคัญในแฟนคลับเลยกองเชียร์ทุกคนผมว่ายังหนุนหลังนักเตะตลอดแล้วก็มีใจที่สู้ผมว่า รอดตกชั้นแน่นอนไม่ตกแน่นอนครับ
ทำสิ่งไม่ยอมสู้แค่ตาย
ครับผมและสำหรับตอนนี้ก็หมดเวลาการแข่งขันแล้วสำหรับสิงห์ท่าเรือเราแล้วก็ ทีม BC เทโรเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศหลังเกมกัน ผมเห็นแฟนเทโรมาเดิน อยู่แถวแถวแฟนคลับของพวกเราเดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันดีกว่าครับผม แต่ละสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองนิดนึง
ครับผมก๊อฟลมเกล้าครับ
ก๊อฟลมเก้า
ครับผม
ครับผมมาเชียร์เทโรวันนี้
มาเชียร์เทโรครับ
และวันนี้ทำไมถึงมายืนอยู่
อ๋อมาหาเพื่อนครับมีพี่เพื่อนอยู่ครับผม
แถวแถว มีเพื่อนอยู่อ้าว ไหนไหนก็มาเจอกันแล้ว
ครับผม
พูดความในใจหน่อยว่าวันนี้บรรยากาศเป็นไงบ้าง
อ๋อบรรยากาศก็กองเชียร์ก็สนุกสนานดีครับ
ครับผม
ไม่มีบรรยากาศเรื่องหาเรื่องอะไรมีเชียร์สนุกสนานอย่างเดียว
<laughs> ครับผม
ก็ สนุกดีครับมาที่นี่ก็สนุกดีครับ
ก็ นะมาเที่ยวแพทกี่ครั้งแล้วฮะ
ครับผม มา2 ครั้งแล้วครับ
อ๋อพอครั้งที่แล้วผมไปที่เทโร
ครับผม
เกือบจะได้เจอกัน
ครับ
แต่มิกพาไปกินเหล้าก่อนใช่ไหม
น่าจะใช่ครับน่าจะใช่
<laughs> น่าจะใช่นะโอเคขอบคุณมากพี่วันนี้มากี่คนมากี่คน
ขอบคุณครับ มา2 คนพี่มา2 คนครับ
เรียกอีกคนหนึ่งมาอีกคนหนึ่ง มาสองคนมาสองคน
นี่ครับมา2 คนกับเพื่อน
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองนิดนึง
ผมเต๋อครับ
พี่เต๋อ
ครับ
มาด้วยกันวันนี้แล้วเดี๋ยวกลับยังไงกันนะ
ครับ กับรถมารถมาครับ
เอารถมาเอารถมา
เอารถมากันสองคนอ่ะ
ครับผม
มาสนามแพท กี่ครั้งแล้ว
ครับ ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเป็นไงบ้างวันนี้
ก็รู้สึกอบอุ่นดีครับ
สนุกสนานไปตามสไตล์
สนุกสนานครับครับ
มีอะไรอยากจะพูดถึง แฟนๆของทั้งสองทีมบ้างวันนี้
แฟนของทีมก็
มาพูดถึงแฟนเทโรหน่อยพูดถึงแฟนท่าเรือหน่อยว่า
โอเคครับไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างที่คิดครับ สนุกเพื่อนกันหมดครับ
ครับผม
ทุกอย่างเป็นอบอุ่นครับ ครับ
โอเค
เพื่อนกันครับ
ไม่มีนะโอเคเราไม่พูดดีกว่าปล่อยสื่อเขาจัดการกันไปเล่นกันไป
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับ
ครับผมและเดี๋ยวเจอกันใหม่
ครับ
ฤดูกาลหน้า
ได้ครับพี่
ถ้าได้เจอนะ <laughs> ไปครับผมและเดี๋ยวนี่อีกกลุ่มหนึ่งสิงห์ท่าเรือของเรา รอให้สัมภาษณ์อยู่แล้ว สวัสดีครับ คนนี้เลย พี่บีอาคมร่มเกล้าหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวคุยกับเขาสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึง
อาคมคงแก้วครับ
อาคมคงแก้วนะครับไม่ใช่อาคมร่มเกล้า <laughs> ผมมั่วอ่ะเป็นไงบ้างพี่เกมวันนี้
ก็ พูดไม่ออกครับ
ครับผม เมา
ไม่หรอกไม่หรอกเพราะว่า ความกดดันจากรอบสนาม มันน่าจะทำให้นักเตะ แต่ก็โอเคแหละ เราก็สู้ต่อไปครับ
แต่รวมๆแล้ว ถือว่า ก็
นะ
จะสู้กันต่อไป
แต่ดูโดยทั่วไปหลังจบเกมก็กองเชียร์ก็ยังโอเคอยู่แสดงว่าเกมก็โอเค
ยังโอเค
นะครับ
อีกคนนึงเดี๋ยวอีกคนนึง
ประมาณนี้ครับ
กาดครับกาด
พี่เต้ง
กาดครับ
นี่บริการของพี่บีอาคม
พี่บีครับพี่บี
ครับผม
ครับผม
เป็นไงครับวันนี้
เกมวันนี้ก
บรรยากาศร็อบๆสนาม
โอเคครับสนุกสนานดี
ฮะ
นะบรรยากาศวันนี้พี่น้องมากันเต็มเลยนี่แหละ
ครับ เยอะมาก
ประเด็นใช่ใช่ใช่
เยอะเกินคาด
ใช่ใช่เยอะเกินคาดเลยครับวันนี้สนุกสนานการเชียร์มีสปิริตดีครับวันนี้
ครับผม ก่อนเกมพี่คาดหวังอะไรกับเกมวันนี้บ้างไหม
คาดหวังว่าคงไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
อ๋อแค่นี้เอง
ใช่
ไม่เกี่ยวกับผลแพ้ชนะ
เพราะว่าเราเป็นเจ้าบ้านใช่ใช่ใช่
ในเกมอ๋อก็คือเราก็รู้อยู่แล้ว
ผลแพ้ชนะเราเป็นสุภาพบุรุษลูกหนังของเตย
ตามนั้น
ใช่ตามนั้นผลแพ้ชนะเรายอมรับได้
โอเค ขอบคุณพี่ๆน้องๆเราทุกคนหน่อยดีกว่า
โอ้โหวันนี้ <laughs> สนุกสนานสนุกสนานน่ารักน่ารักน่ารักกองเชียร์น่ารัก
วันนี้เชียร์กันเป็นไงบ้าง น่ารักมาก ให้พี่เป็นตัวแทนพูดเลยวันนี้
วันนี้อะครับ
ครับผม
ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนเลยวันนี้นะ
เยี่ยม
ที่มาร่วมกันเชียร์มาร่วมกันส่งเสียงมาร่วมกันตะโกน มันเป็นพลังที่เราต้องมีไว้
ครับผม เราต้องการอยู่
ใช่เราต้องการอยู่ไม่ว่าเราจะเป็นยังไงเราจะเลื่อนชั้นหรือว่าจะตกชั้นยังไงเราก็คือ
ฮะ เรายังเป็น
พี่น้องท่าเรือใช่
ก็ยังชื่อสิงห์ท่าเรืออยู่
ใช่ใช่เราต้องชื่อถึงท่าเรืออยู่
ครับผมขอบคุณมาก
นะครับผมวันนี้
ที่แบบ เชียร์กันอย่างสุภาพมาก นะก็ยังดุดันแบบสไตล์ของเรา
ใช่ใช่สไตล์ของเรา
แต่ก็ยังไม่มี
ไม่มี
อะไรที่แบบ
เหตุการณ์แรง
ที่สื่อหลายๆสำนัก
ใช่
เขาคาดหวังว่าจะให้เป็น
เขาฝากหนังสือได้ไหม <laughs> ขอให
ที่
้ ข่าวสารที่ออกมาจากสื่อขอให้เป็นกลางนะครับอย่าไป
นิดนึง
ฝักใฝ่หรือว่าอะไร มันจะทำให้เรามีมลทิน
ฮะ ครับผม
เพราะว่าตอนนี้ก็แย่แล้วเหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยอยากให้เป็นกลางแค่นี้เองครับ
ก็เพราะ เรื่องทั้งหมดที่เกิดมาเพราะสื่อ
ใช่เป็นส่วนหนึ่ง
เป็นคนปั่น
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง
ครับผม
นะฮะขออยากให้เป็นกลาง
อ้าว แล้วเดี๋ยวมีแฟนบอลคนหนึ่งฝากผมมา
ว่าไง
อยากให้ผมพูดเลยวันนี้ ว่า ทำไมบอลไทยถึงไม่มีโต๊ะรับพนัน <laughs> ทำไมไม่มีโต๊ะรับพนันบอลไทยโต๊ะเรานะ
ใช่ไงก็เราเป็นพี่น้องเราเชียร์ด้วยความสนุกสนาน
ก็ หลายๆคนที่ฟังอยู่เขาอาจจะรู้
ใช่ไหม ครับ
นะผมฝากบอกแล้วกัน
ใช่ใช่
ว่าเพราะอะไร โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เต้ง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณมากฮะ โอเค ครับตอนนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายของพวกเราแล้ว SINGHPHANAKON ON TV ทุกคนนี่
ครับ
อย่าไปข้องใจเขาชื่อโอ๊ต
ชื่อโอ๊ตครับ
วันนี้โอ๊ตกับโอ๊ตเจอกัน
ใช่ฮะ
วันเรามาปิดรายการด้วยกัน
ครับผม
<laughs> ขอบคุณพี่โอ๊ตที่มา ร่วมสนุกกับเรานะ
ครับผม
ครับผมและสำหรับตอนนี้พวกเรา SINGHPHANAKON ON TV และแฟนบอลทุกคนก็ขอขอบคุณสนามแพทสเตเดียม
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณแฟนบอลเทโรทุกคนเลย
ขอบคุณครับ
ที่มาเชียร์กันอย่างสนุกสนานนะวันนี้นะ
ใช่ ไม่มีครับไม่มีครับ
ผลการแข่งขันเป็นยังไงเราไม่ต้องไปสนใจ
ใช่ไม่สนใจอยู่แล้วพี่
เรายังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมแล้วก็สุดท้ายขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอนันดาเสาเข็มเจาะ
อ่า ครับผม
คิดจะวางรากฐานคิดถึงอนันดาเสาเข็มเจาะ
คุณต่อครับผม
และสำหรับวันนี้ โอ๊ตกับโอ๊ต
ครับผม
ยังไงดีไปกินเหล้าต่อ
เล่าต่อเลยครับผม
<laughs> ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้แค่นั้นแหละ